เห็นพิธีแล้วครับ ถวายความพระอัฐมรามาธิบดินทร์ทั้งหมดตรง ขอเรียนเชิญท่านวิทยา และขอเรียนเชิญ
เนื่องในโอกาสวันพระราชสมภพครบหนึ่งร้อยปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ในราชการจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหารการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ทรงเป็นยุรธรรม ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ ด้วยพระทัยราชมีความผาสุกร่มเย็น และมีพระราชทานปริญญาบัตรและอนุปริญญาบัตรแก่แพทย์และพยาบาล ทรงต้องการให้ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ผลิตแพทย์ตามต้องการของประชาชน ซึ่งต่อมารัฐบาลจึงได้เลือกที่เปิดโรงเรียนแพทย์แห่งใหม่ คณะแพทยศาสตร์แห่งที่สองของ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และเปิดประชุมสภาผู้แทน สี่ร้อยแปดสิบเก้า เพื่อเป็นรากฐานการเมืองการปกครองของประเทศสืบมา ภักดีเทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตราบนิจนิรันดร์
ตรง ครับสำหรับพิธีวางพานพุ่มพี่น้องและทีมงาน นะครับได้จัดตกแต่งสถานที่บริเวณเขื่อนในหิน และคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท นะครับนำโดยท่านอริศราคำชาลีครับได้สนับสนุนราชการ